ในวงจรของบลูทูธหรือวงจรเครื่องเล่น MP3 แบบนี้นะครับที่ built-in ทุกอย่างบนบอร์ดบางท่านอาจจะมีการดัดแปลงแก้ไขจุดยึดจุดชาร์จนะครับซึ่งส่วนมากที่เจอก็เป็นแบบนี้นะจุดชาร์จของมันก็จะเป็น micro USB นะครับซึ่งพอใช้ไปนานๆนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นคือไอ้ตัวเนี้ยมันจะหลุดจากปิ้นนะครับด้วยความที่ว่าเราถอดออกถอดเข้าทุกวันในการชาร์จนะครับเนี่ยมันก็จะทำให้มันสึกทำให้มันหลุดจากปริ้นได้นะครับเนี่ยแบบนี้อย่างเงี้ยนี่ครับเราเสียบชาร์จทุกวันนะครับนี่ครับดึงออกดึงเข้าอย่างนี้ครับขาในการชาร์จตรงนี้นะครับมันเล็กนิดเดียวนะครับมันยึดอยู่กับปริ้นนิดเดียวปัญหาที่เจอนะครับส่วนมากที่มาให้ผมซ่อมก็คือ micro USB จุดชาร์จตัวนี้หลุดหายเข้าไปในเครื่องเลยต้องมีการดัดแปลงจุดชาร์จภายนอกใหม่ซึ่งส่วนมากที่ผมจะเลือกชาร์จก็จะเป็นพวกนี้นะครับเนี่ยนี่ครับจุดชาร์จแบบภายนอกแบบนี้นะครับยึดติดกับตัวเครื่องแต่ทีนี้บางท่านก็จะหาจุดบัดกรีไฟบวกไฟลบเข้าอาจจะหาไม่เจออาจจะหายากนะครับซึ่งจริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเล็กๆนี่ครับขาบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับขาลบอยู่นี่หรือกราวก็ตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ยกราวคือตัวนี้นะครับนี่คือขาหนึ่งมันครับ อันเล็กๆนี่ครับขาหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับขากราวก็คือพวกนี้นะฮะหรือตัวถังนี่ก็คือกราวก็คือลบนะฮะทีนี้มันบัดกรียากนะครับการที่ท่านจะเอานี่ครับตัวชาร์จภายนอกแบบที่ผมโชว์ให้ดูนี่นะครับเอาบัดกรีซึ่งก็มีแค่2ขั้วนะครับบวกลบเท่านั้นครับถ้าจะบัดกรีตรงๆก็ตรงขาหนึ่งเนี่ยตรงขาบวกนี่มันอาจจะบัดกรียากนะครับปลายหัวแรงต้องเล็กจริงๆให้ท่านบัดกรีผ่านตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเห็นตรงนี้ไหมครับตัวดำๆนี่ครับไดโอดตัวนี้ครับบัดกรีฝั่งนี้เลยครับนี่ครับบัดกรีตรงนี้มันจะง่ายกว่าบัดกรีจากตรงนี้นะครับเนี่ยนี่ครับทีนี้ปัญหาเรื่องจุดชาร์จตัวนี้หลุดร่อนหลุดหายก็จะไม่เกิดแล้วครับเพราะว่าเราใช้จุดยึดภายนอกแบบนี้นะครับ ก็เลยนำมาบอกกล่าวทุกท่านนะครับว่าอาจจะบัดกรีตรงไหนนะครับของไฟบวกนะครับให้บัดกรีเข้าตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะง่ายสุดนะครับ ไฟหัวแรงขนาดนี้ก็บัดกรีได้นะครับ สำหรับท่านที่เจอปัญหานี้ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับนี่ครับก็เลยนำมาบอกกล่าวกันนะครับสำหรับท่านที่ติดตามช่องนี้นะครับขอบคุณมากครับ